แล้วทำไมถึงตัดสินใจโดดลงมาคะ คิดถึงเหรอคะ
ใช่ครับคิดถึงหมอนาบีอะครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คิดถึงเหมือนกันครับ
ใครกับแอลค่ะ เดี๋ยวนาบีขอดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ
คุณหมอครับคุณหมอจับเลยฮะน่ะ เฮ้ยคุณหมอ
มันโดนเหรอคะ
โอ้โห
คุณพาโบเป็นอะไรมาคะ
ตกตึกอะครับ
ใครผลักมาหรือเปล่าคะหรือว่าลื่นตกลงมาเองคะ
ไม่ชอบใส่อ่ะเดี๋ยวก็เลย
คุณตรวจหลังผม
คือผมอยู่ที่
ไม่ใส่ดีกว่า
เพยังครับ
ชั้น 110 อะครับ
เดี๋ยวมีฮะ นี่ก็
แล้วผมมองลงมาเห็นหัว
110 เลยเหรอคะ
ดีนะแต่ผมขอนอนแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
ฟ้าๆนึกว่าคุณนาบีผมเลยโดดลงมาหาครับดีนะผมไม่ตาย
ได้นะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจโดดลงมาคะ คิดถึงเหรอคะ
ใช่ครับคิดถึงหมอนาบีอะครับใช่ครับ
ตรงนี้ก็คิดถึงเหมือนกันครับ
ใครกับแอลค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
แล้วเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่เจ็บเลยฮะแกร่งมากครับ แค่มันลดเฉยๆครับเลือดมันลดเฉย
โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ
อะไรนะ
ๆใช่ครับ
แปลว่าแข็งแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวนาบีขอดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ
คุณหมอครับคุณหมอจับเลยฮะน่ะ เฮ้ยคุณหมอ
<chuckles> มันโดนเหรอคะ
โอ้โหเต็มไข่เลยฮะ
โอ้โฮ
ตำรวจกับคุณหมอเตียงนู้นเขาแอบฟังเราคุยอะครับ
คุณตำรวจ
ผมว่าเขา
ไม่ได้แอบครับตั้งใจฟังเลยครับอันเนี้ย
เก็บข้อมูลแน่เลยครับ
เขาบอก เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจที่สุดยอดที่จับคุณพาโบได้อะ
เมื่อไหร่ครับ
อ้าวพี่นรินทร์หลอกเหรอคะ
ไม่ได้หลอกครับ เขาจำตำรวจไม่ได้อยู่แล้วเขาจะพ่ออะ
ไม่มีเจ็บตรงไหนเลยเหรอคะ
ไม่หลับไม่หลับ
เจ็บหน้าอกอะฮะสองข้างเลยครับผมไม่แน่ใจว่า นมแตกพานหรือเปล่า
อันนี้ฉีดยาเข็มไหนอะคะทำไมหายไวจัง
เป็น
เอ๊ะ
น้ำเกลือกับวิตามินครับ
ไม่ใช่หมอนาบีพูดใช่ไหมเนี่ยงงหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อุ้ยเอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวมันไม่โดนหน้าอกเหรอคะ
อุ้ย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 คุณหมอ
หน้าอกค่ะหน้าอก นาบีกำลังเช็คหน้าอกค่ะ
ลงไปหน่อยครับลงไปหน่อยครับ
ถ้าลงไปอีกหน่อยมันจะไม่ใช่หน้าอกแล้วนะคะที่นาบีเห็นน่ะ
มัน
ตอนนี้ก็ดูปกติดีนะคะ ไม่น่าจะเป็นอะไรมากค่ะ
ครับผมหายแล้วครับ
ผมก็หายแล้วครับคุณอาบี
เออใจเย็นนะคะนาบีมีคนเดียวอะค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เออเดี๋ยว
คุณนาบีเชิญข้างนอกเชิญข้างนอกหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวนาบีขอใส่บิลก่อนนะคะ
ครับ
อยู่ข้างในแป๊บนึงก่อนนะคะคุณอาบี
หมอโจโจ้ครับไม่
คุณนาบีเชิญข้างนอกเลยครับไปกับผมเลยครับไป
ไม่หมอชาติครับ
เดี๋ยวคุยกับผมข้างในแป๊บนึงฮะเดี๋ยวค่อยออกไป
สองครับ
เชิญข้างนอกเลยครับคุณนาบีครับไป
เอาผมลุกก่อนครับคุณอาบี คุณ อาบีผมลุกก่อนครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ไว้กับผมนี่คือไม่ดูแลเลยนะเอา
อะไรคะนี่ไงนาบีก็ช่วย
เอ้ย
อันนี้นาบีใส่บิลพี่นรินทร์ไปยังเนี่ย
ใส่ ผมโดนใส่มาแล้วก่อนคุณอาบีมาใส่อีก
<chuckles> หยอกค่ะหยอก
อ๋อไม่เป็นเงินสดก็ได้นะเอาไม่ได้
เอาสิคะไปให้ด้านนอกค่ะเราเนี่ยนะคะมันไม่ธรรมดานะคะพี่
ครับ ก็ ขออนุญาตลงได้ไหมครับ
ไม่
น้ำเกลือหมดแล้วฮะ
นรินทร์
เฮ้ย
นั่นเจ้าพ่อเลยนะคะ
เขา เจ้าพ่อแล้วไงอะผมตำรวจนะเอา
ไม่ได้เหรอ
นี
นายบี
่
ผมเนี่ยหืม
ทำไมคะ
คนรักษากฎหมาย
อ
ไม่ชือบไปชอบคนแบบทำผิดกฎหมายเงี้ยเหรอคุณอาบีฮะ
ม โอ้โห
ตามปกติไม่น่านะไม่น่าเพราะเพิ่งรีไป
ถึงขั้นต้องกดเงินเลยเหรอคะ แสดงว่าจะให้เยอะแน่เลยอะ
มันยอมกันไม่ได้ฮะเรื่องเนี้ย
โอ้ อ้าวเป็นเรื่องยอมกันไม่ได้อีก
เอ๊ะนี่คือ ดูแลผมเลยนะ
อุ๊ย เหรอคะ
นี่คือไปดูเขาหมดเลยอะ บีบนวดเขาอย่างเดียวเลยอะเอ้ยผมก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับคุณหมอ
พี่บีบที่ไหนเขาบอกว่าให้ดูแลค่ะเขาเจ็บหน้าอก
ผมตกลงมาจากที่สูงนะครับ ผมก็เจ็บเหมือนกันครับ
ไปเช็คตมนะครับเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
พี่นรินทร์บอกพี่นรินทร์แค่กระโดดลงมาตื้นๆแต่ว่าเขาตกลงมาจากตึก110ชั้นค่ะพี่
เจอกันครับ
โอ้ย
นรินทร์
เขาเก่งยังอ่ะ
เขาบอกว่า 110 ชั้นใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เจ็บอะไรมากมีแค่เจ็บหน้าอกนะคะ
ผมสู้เขาไม่ไหวหรอก เดี๋ยวผมถาม
อุ๊ยลง
เอามายัง
เพื่อนก่อนได้ไหมรถอยู่ไหน
ทวิตเตอร์ลงเป็นคลิปได้ด้วยเหรอคะ
กระเด็น
มันไม่ได้เป็นคลิป
ดุกดิกอะ
เคสที่
มัน
อ่ะดูสิคะดูสิ
ท่าเรือครับ
ไม่ใช่คลิปครับมันเป็นภาพแบบไอเนี่ยเป็นภาพกิบอะจิบอะ ที่มัน ดุกดิกแป๊บหนึ่งอะอยากมีเหรอเป็นตอนไหนตอนแบบ บอก love you ป่ะ ตรงแบบตอนแบบส่ง mini heart อะไรเงี้ยได้ไหม
เออใครส่งคะ
3 วิ
ให้นาบีส่งสวัสดีค่ะน้องคิตตี้
ส่งไงเดี๋ยวผมส่ง mini heart ให้
ก็เห็นพี่ใครกับพี่เชียวหรือเปล่า
เออน่าจะอยู่ด้านในนะคะ
ใช่แล้วอยู่ข้างในครับ
นี่ไงพูดเนี่ยพูดเสียงสองกับสาวเลยอ่ะ คุณตำรวจคะมารับพี่
ผมรู้จักล่ะ
ครับ
นารินไปด้วยค่ะเขาหลีสาวเต็มโรงพยาบาลเลยค่ะไม่ทำงานแล้วค่ะ
เอา ไม่อะไม่ผมจีบหมอคนเดียวครับ บอกแค่นี้
นั่นไงคะเห็นไหมเขายังหึงเลยค่ะ